สนับสนุนโดย 7-Eleven ผลิตภัณฑ์โอวัลติน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Protect Complete 12
3 คนนี้ครับ มีคนหนึ่งเป็นครูฝึกนก
ครูฝึกนกนี่คือไงวะ
ฝึกนกเพื่อการแสดง
นกแก้วนกอะไรพวกนี้อ๋อ
นกแก้วมาคอตัวอย่าง ฝึกให้มันแบบ เหมือนกายกรรมเดินได้ขี่
ขึ้นไหลอะไรอย่างเงี้ย
ก้มหัว
จักรยาน
อ๋อ
ก้มหัวเดินไปนี่นั่นโน่น
โอเค
อยากฝึกนกกระจอกฝึกได้ไหม
ไม่อันนี้เท่าที่ผมรู้เขาฝึกนกแก้วนกกระจอกไม่รู้ไม่น่าจะอยู่ในการฝึกเพราะว่านกแก้วนกกระตั้วอะไรพวกนี้มันฉลาดมากเขาบอกฉลาดไม่แพ้หมา
ครับ ครับผมถ้าฝึกมันฝึกกันได้
ถ้าฝึกมันฝึกได้มันสัตว์บางชนิดฝึกได้บางชนิดฝึกไม่ได้
ครับ ครับ
นกฝึกได้
อ่ะ
นี่คือครูฝึก
เบอร์หนึ่งนี่เคยถูกฝึกไหม
ไม่ใช่นกครับไม่ใช่นกครับผม หัวคล้าย
พี่ผมจะบอกให้คนระดับฝึกนกเนี่ยมันขั้นแรกมันต้องมีรังนกก่อน
นั่นไง
นกมาไข่
เนี่ย
ประกอบอาชีพเป็นครูฝึกนกเลยนะ
ประกอบอาชีพเป็นครูฝึกนกแต่จะมีอาชีพอื่นเสริมอีกหรือไม่ผมไม่ทราบแต่อาชีพหนึ่งของเขาหรือเธอคือครูฝึกนก
ผมว่าเบอร์หนึ่งไม่น่าใช่
อ๋อเอาทำไมอ่ะ
ถ้าผมคิดว่าถ้าผมเป็นนกแก้ว
ไม่เอาดีกว่า วิ่งหนีเลย วิ่งหนีไปเลย
ตัดเบอร์หนึ่งอ่ะ
ผมตัดเบอร์หนึ่งผมตัดเบอร์หนึ่งผมดูลักษณะพี่เบอร์หนึ่งนี่นะไม่น่าจะฝึกนก ผมว่า ถ้าไปโชว์เขาน่าจะแต่งตลกแล้วเขาโชว์มัดลูกโป่งมากกว่า
โอ้หัวก็ได้แล้ว
อ๋อเขาเป็นรูปหมาให้เด็กเขาเป็นรูปอะไรเป็นดาบ
ดูเขาเป็นคน entertain ไง
ครับผม
ดูเป็นคน entertain ผมว่าลักษณะ
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ผมคิดว่าเป็นพี่เบอร์สอง
ทำไม
คุณผู้หญิงนี่
ดูยังไง
ดูลักษณะใจดีไง เนี่ยดูสบายใจ
โอเค คนหนึ่งเป็นโบโซ่คนสองโชว์นกคนสามอะไร
น่า คนที่สามผมว่าตำรวจ
เฮ้ย นอกเครื่องแบบหรือเปล่าหรือว่า
ผมดูลักษณะพี่เขาถ้าโชว์นกอย่างนี้ต้องโชว์พวกนกเงือกอะไรอย่างนี้นก
เราไปจับ
จับ
โอ้
เพราะพี่ก็ดูหน้าดุ
หน้าตาแบบนี้น่าจะยศประมาณไหน
ถ้าอายุประมาณนี้นะต้องมีพันตำรวจเอก
นี่
ร่วมกับ แต่หน้าพี่เขาเป็นได้แค่ในดาบ
ไม่ขยันนะ
ก็
ไม่ขยันนะ
สูงสุดของชั้นประทวนนะ
โอเคโอเค
ต้องเป็นพี่เบอร์สองผมว่า
แต่แจ็ค
ผมตัดเบอร์หนึ่งออกเหมือนป๋าเลย
นี่ไง
ดูหน้าตาไม่น่าใช่ไหม
ไม่น่าหรอก
เชื่อป๋าก็ได้ดีมาเยอะแล้วล่ะ
เบอร์สองป๋า
ทำไม
พี่ดู
ครับ
เอาผู้หญิงมาหลอกเราว่าผู้หญิงต้องฝึกนก
รักสัตว์
นั่นไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่เบอร์สามเนี่ยหน้าเขาเหมือนนกแก้วไหม ลองสังเกตดู จมูกปากดูส่วนคิ้วโค้ง
เดี๋ยวกันเนี่ยถ้านกแก้วหน้าอย่างนี้เลี้ยงไง
อะไร เบอร์สามนี่เขาเหมือนคนฝึกนกแก้ว หน้าเขาเหมือนนกแก้ว
จริงเหรอวะ
หูเหอเขาทุกอย่าง
นกแก้วมีหูเหรอ
ฮะ
นกแก้วไม่มีหูไอ้บ้า
นกแก้วไม่มีหูไอ้บ้า
พี่ไม่เห็นเอง
ฮะ
ขนมันปิดหู
ฮันแน่
ลองเปิดปีกดูสิ
เห็นเป็นอย่างนี้เลย
หูโผล่
นกมีหูหนูมีปีก
เป็นไงชัดเจนไหม
ครับผมแล้วแต่มันละ
ยื่นมาตรงนี้ยื่นไป
นี่ถึงก็เดินออกเลย
ออกไป
ไม่อยากอยู่ใกล้เดี๋ยวโง่ตาม
แล้วรอดูว่าเค้กมันจะเปื้อนหน้าใคร
อ่ะ พี่กิ๊กเบอร์2คุณแจ็คเบอร์ 3คุณน้ำ
สามครับพี่ สามครับพี่
บอกว่าไม่ใช่
ครับ
ชัวร์
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรนี่รอบแรก
ชัวร์
คุณน้ำ
ผมดูจากภายนอกเลยนะผมดูจากภายนอกเลยเพราะยังดูไม่รู้
วิเคราะห์มาเลย ภายนอก
แต่ก็ยังดูว่าอาชีพของพี่เบอร์หนึ่งยังไม่ใช่
ไม่ฝึกนก
นี่เห็นไหม
ไม่น่าจะใช่ฝึกนกพี่ผู้หญิง
ครับ
หน้าตาน่ารักเหมือนนกเลย
เออ
เหมือนนกเลย
ผมว่าน่าสนใจผมชอบเพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะแบบใจดีไงดูใจดีไง
หน้าตาเหมือนนก อยู่ นี่ เขาเลี้ยงอะไรน่าจะเหมือนอย่างนั้น
เออ
อยู่บ้านผมชอบเลี้ยงหมา
หน้าหมา
เออ เป๊ะเลยน้ำ
นี่น่าแต่ก่อนหลอกกว่านี้เยอะนะเรา
ไม่ได้เหมือนแค่หน้านิสัย
เออ
นิสัยด้วย
ก็ใช่
แล้วเบอร์3อะนะ
เบอร์สาม ก็ดูว่าน่า
เชื่อดิ
จะยังไม่ใช่อาชีพที่เป็นฝึกนกคนที่เลี้ยงนกเนี่ยจะดูนิสัยน่ารักน่ารักงิกงิก
เออ
บ้าไม่มีทางบ้าแล้ว
คุณเอาเบอร์อะไร
เบอร์ผมเลือกเบอร์สอง
เบอร์2ตอนนี้ไป2เยอะกว่ามีกิ๊กพี่กิ๊กไปกัน
จะมาดิ
ไม่เอา
โอ้
พลอย
ดูแล้วแบบตอนแรกลังเลค่ะ
มึงก็บังเขาจะ อะไร
เบอร์สามเขาดูมีอายุดูเหมือนแบบมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะเขาอาจจะเป็นอารมณ์แบบอารมณ์ศิลปินแบบ
นี่
มีคุยกับนกได้อะไรอย่างเงี้ย
คุณไปมองข้ามแค่ว่าน่ารักมันต้องสื่อสารกับสัตว์ได้ต้องเข้าใจธรรมชาติของเขา
พี่คนนี้เบอร์หนึ่งนะถ้าฟังทำที่ดูพูดนะสื่อสารกับสัตว์อาจจะเข้าใจแต่สื่อสารกับคนเขาจะเข้าใจไหม
ทำไม
เข้าใจสิเขาเป็นคนพี่ไงพลอย
พี่เบอร์สองน่าจะแบบมาหลอกหลอก
ไม่มาตัวหลอก
นะ
หนูเลยเทไปที่
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์นี่ไง เด็กมันจะมีเด็กมันอ่านคนเป็นอย่างนี้สิจะไม่โดนหลอกนะ
เอ อปุ้มคิดไม่เหมือนกันนะปุ้มตัดน้องเบอร์สองออกไป น้องเบอร์สองนี่อาจจะเป็นคุณครูอะไรอย่างเงี้ยใจดีเหมือนสอนเด็กอนุบาลหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เป็นคุณครูดูใจดี
เอา ครูสอนบัลเล่ต์
เฮ้ยครูสอนบัลเล่ไม่ได้หรอกอย่างนี้
ใจดี
ทำไม
ทำไมฮะ
ตัวใหญ่ไป
ต้องผอมๆ
เออครูสอนบัลเล่ส่วนใหญ่ตัวผอมยาว
เฮ้ย ดูใจดีใจดีน่าจะแบบ
หน้าตาใจดีก็นี่ไงนกมัน
ไม่
ต้องใจเย็นใจดี
ปุ้มว่าอยู่กับนกเนี่ยเขาต้องคุยกับใครไม่รู้เรื่องคุยกับนก
รู้เรื่อง
ว่างคุยกับนกอย่างเดียว
เดี๋ยวให้แยกออกระหว่างครูสอนนกกับคนบ้านะครับ
ใกล้กัน
ไอ้ที่แกเล่นน่ะคนบ้า
จริงเหรอ
อ้าวแต่ว่าเหมือนแบบเขาต้องคุยได้เป็นวันๆฝึกนกเนี่ยนกพูดกับเราไม่ได้
เดี๋ยวไม่ใช่ฝึกนกขุนทองให้พูดนะนี่ฝึกทำท่าฝึก
ใช่แต่มันก็ต้องใช้ความพยายามทางนี้ลูก อะไรอย่างเงี้ยมันต้องคุยอยู่เป็นวันๆคิดว่าสาม
1 หรือ 3ทั้งนั้น ทำไมอ่ะ
เขาดูว่างอ่ะ
เอา
น่าจะมีเวลาว่าง
เฮ้ยเขาไม่ได้ทำเพราะว่างนะเว้ยเขาทำเพราะมันเป็นแบบฝีมือ
เขาทำเป็นอาชีพเปล่า
คือแบบว่าอาจจะมีเวลาว่างมากจนแบบผันตัวมาเป็นคนฝึกนกก็ได้
ตกลงเบอร์2มาหลอกเบอร์1นั่นเบอร์3ว่าง
เลือกเบอร์3
เลือกเบอร์3ข้อมูลที่2ครับ คนคนนี้ที่เป็นครูฝึกนกคนนี้ ชอบและติดใจการรับประทานตะลิงปลิง รู้จักไหมครับผู้หญิงน่าจะรู้จัก ยาวๆทรงเหมือนละเอามาให้ดูดิ
มาดูมาดูมาดู
โอ้ยลายวิ่ง
มันจะแยกกันทำไมเล่า
อ๋อยืนตายมาชั่วโมงกว่า
ขอให้ได้เบียดหน่อย
นี่คือลูกตะลิงปิงเหรอ
ตะลิงปิงครับ
เคยเห็นที่เขาไปทำใช้อิ่มไม่ได้อร่อยมากผมก็ชอบ
ไม่ตะลิงปิงนี่เป็นอาหารแบบเป็นผลไม้หรือเป็นอะไร
ต้องขม
เป็นผลไม้ชนิด
เป็นผลไม้ชนิดพืชครับ
ฝืด
พืชผลไม้ชนิดพืชไอ้บ้าผลไม้ก็ต้องเป็นพืชสิ รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
เฮ้ยมันกินได้เลยป่ะเนี่ย
กินได้
กินได้เลยใช่ไหม เป็นไง
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว
จริงไม่ใช่
พี่กิ๊กอันนี้ เปรี้ยวหรือปวด ครับผม
เด้ ดูเบอร์2เปรี้ยวปากดูเบอร์2เด้ ผมหันมาเบอร์2นี่
พี่ไม่ดูปากเบอร์1
ผมว่า3คนเปรี้ยวปากหมดผม
ไม่ได้ ไม่ให้ดูขอไปดูนะ ห้ามเอาไปให้เขานะ ห้ามเอาไปให้เขานะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้คนตัวจริงมันจะหยิบกินเลยห้ามเอาไปให้เขา
ป๋าดีป๋าดี
เปรี้ยวมากอ่ะพี่
ดีป๋าอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งป๋า
นิดเดียวแต่อร่อย
ป๋าดี
กินน้ำตาม
อะไรอ่ะ
ไม่ทำเองอ่ะ ผมเปรี้ยวมากอ่ะ
ถ้าเกิดตะลิงปิงนี่คิดว่าน่าจะเป็นน้องผู้หญิงค่ะ เบอร์2
เมื่อกี้เราถ่ายเบอร์อะไร
ไม่ถ่ายเบอร์3
เปลี่ยนมาเป็นเบอร์2
น่าจะชอบแบบกินอะไรแบบนี้คิดว่าเบอร์2
เบอร์2นะครับคุณแจ็คเบอร์อะไร
ผมยังยืนยันแบบเดิม
เบอร์เดิม
เบอร์3เพราะผมกินตลอดเนี่ย2 เม็ดที่ผ่านมาเนี่ย ผมพยายามมองหน้าทุกคนนะ คนแรกก็ยังชิวๆนะคนที่2ก็ตามภาษาผู้หญิงอาจจะมีแบบว่าเปรี้ยวปากบ้างแต่คนที่3เนี่ยเขาพยายาม เขาเรียกว่าหยิบตาหลิวตาพยายามขมวดคิ้วพยายามแบบ
แสดงไงจ้างมาว่าเอ้ยมาเล่นเป็นคนนี้หน่อย
ไม่เชื่อพี่ ผมพูดได้แค่นี้ผมไม่เชื่อพี่
ไม่เชื่อ
แล้วผมจะเชื่อตัวเองแล้วผมจะเชื่อป๋า
เอาอีกแล้ว
เบอร์2
เขาเลือกเบอร์2
เลือกเบอร์2ดู
แต่เดี๋ยวป๋าก็ต้องเลือกเบอร์ตามผมเพราะเราจะไปถึงฝั่งพร้อมกัน ผมพูดได้แค่นี้
ผมคิดภาพหน้าจุ่มเค้กคู่กันเลยอ่ะ
เลือกเบอร์3
เบอร์3นะพี่กิ๊กครับ
ผมวิเคราะห์นะคือพอตะลิงปิงเนี่ยเป็นเรื่องของเปรี้ยวผมคิดว่าน้องผู้หญิงเนี่ยไม่น่ากินของพื้นบ้านลักษณะนี้ผู้หญิงเนี่ยมีของเปรี้ยวให้กินเยอะหลายอย่างมะม่วงได้
มะยม
ได้
มะดอง
ได้
มะดัน
อันนี้ตะลิงปิงนี่ผมบอกตามตรง
ไม่
เพิ่งเคยเห็นวันนี้เอง
ไปอยู่ไหนมา อยู่ไหนมา
ผมไม่เคยเห็นคือผมว่าน้องผู้หญิงนะไม่น่ากินตะลิงปิงผมว่าอาหารพื้นบ้านไป
ใครน่าจะกิน
พี่เบอร์หนึ่ง
นี่
ไม่น่าใช่ อย่างนี้น่าจะกินตะขบหรือกล้วย
ก็รู้แล้วก็รู้แล้ว
ผมเปลี่ยนใจนะ
ก็รู้แล้ว
ผมไม่ได้
จากเบอร์สองเป็น
เบอร์สาม
ตามแจ็ค
เพราะว่าผมว่าพี่คนเนี้ยมีอายุ แล้วผมว่าทำไมรู้ไหมผมว่าแกกินเหล้า
ก็มีแก้ม
เบอร์สาม
อันนี้ของแก้มเหล้า
ผมว่ากินแก้มเหล้าแล้วก็ติดไป
กินกับ
คิดเป็นสายเหล้าไป พี่อ่านไม่ขาดพี่ดูน้องพลอยไปบอกพี่เข้าไปบอกพี่กิ๊กไป
ยากมากอ่ะ
เราอะบอกแล้วไง
เธอบอกเบอร์สอง
ตอนแรกเบอร์หนึ่ง
พลอยเราเบอร์หนึ่งอยู่คนเดียว
หรือว่าเขาเอาให้นกกิน
เราเบอร์หนึ่งคนอันแน่อันแน่ไม่แน่เว้ย
นกไปกินของเปรี้ยว
ว่าอยากเลือกเบอร์สามแต่ว่าปากกิ๊กเลือกแล้วอ่ะ กลัวนี้
กลัวตามปากกิ๊กไปแล้วไป
ไม่ดีใช่ไหมไม่ดี
แล้วแต่หนูแหละ
เบอร์
อย่านะมองตาเดี๋ยวพัดลักเลยนะเดี๋ยว
โอ้พ่อคุณ
อันนี้หนูเอาเบอร์สามก่อนก็ได้
เอาเวลาเจ้าชู้ไปวิเคราะห์เถอะจะได้ถูกกับเขาบ้าง
หนูเอาเบอร์สาม
อะไรเบอร์สามสามคนแล้วครับ
ดีมากน้องเทปที่แล้วนะฮาน่าตามพี่ตลอดเลย
ครับ
เป็นยังไงคะ
โดนทั้งคู่เลย
ดูแล้วผมยังถ้าพอเป็นของเปรี้ยวผมจะนึกผู้หญิง แต่ก็ตะลิงปิงมันก็กินกันได้หมดนะเพราะผมเองผมก็ยังรู้จักนะเบอร์หนึ่งอ่ะที่เขาก็ทำท่าแบบ เหมือนแบบไอ้นี่เหมือนใครจะรู้ว่าติดตุยตุยอยู่เขาปล่อยไปน้ำลายก็อย่าโซ่
เอาอย่างงี้ หิวฝอยทองเปล่า หิวต้องกินของหวานของหวาน
หวาน
นะว่า
ยังคงเป็นเบอร์สองครับ
เบอร์สองเหมือนเดิมก็ยังตะลิงปิงได้
ยังตะลิงปิงได้อยู่
ข้อสุดท้ายน้องๆอุปกรณ์เดี๋ยวเขาเป็นคน ฝึกนก เขาชอบตะลิงปิงและนี่คือของของเขาครับ ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยมัน
แนะนำผมเคลียร์กระสุน
คุณเคยใช้ปืนจริงถูกไหม
ใช่ครับ
นี่ของจริงใช่ไหม
พี่ดูอย่า
ไม่ได้บีบีนะไม่ใช่บีบีนะ
ไม่ใช่บีบีครับ
จริงครับ
เคลียร์รังเพลิง
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
CZ ขนาด 9 มิลลิเมตรพาราเบลลัมของเขานะครับโปรดสังเกตเป็นปืนที่ไม่ใช่ด้ามเดิมนะครับ
ดัดแปลงอย่างเงี้ย
มีดัดแปลงนะฮะของเขานะครับ
ขอจับน้ำหนักได้ไหมคะ
ไม่ใช่ละ
ได้ครับก็ปืนธรรมดาเนี่ยครับ
ไม่ใช่ละ ชัดเจนชัดเจนจะไปให้คนแบบนี้จับ
นั่งยิงยากว่ะ
ได้อยู่ล่างโอ้โหได้อยู่นี่ครับผม
ปืนกระบอกนี้ยังโสดด้วยนะครับ
รู้ได้ไง
มันไม่มีลูกครับ
เอาแล้วใครเอานิตยสารมันไปล่ะ
อะไร
แมกกาซีน
อ้าวนั่นกันจะครบหรือยัง
แล้วจนกว่าจะยิงเนี่ยโอ้ยต้องเดินไปนู่น
ทำไมอ่ะ
มันต้องเหนียวไกล
เหนียวไกล เอาละครับ
มากเลย
เป้งก่อนเลย
โอ้โห
หายแล้วนะครับ ไม่ได้มีกินเค้กนะ
เอาแล้วโอนอกเนี่ยโอนอก
ได้
เอาโอนอก
ได้เลย
โอนอก
เอาก่อน
ไม่ใช่
อะไรเราแจ็ค
เลือกก่อนเลย แต่คนอื่นไง
ออกก่อนมันต้อง
คนอื่นเขา
ท้ายดิ
คนอื่นเขาชูมือเข้ามาข้างในไม่ชูมือเข้ามาเลือกก่อน
ไปแจ็ค
ใจผมคือเบอร์3 100%แต่ผมเริ่ม
แล้วไปกังวลอะไร
เริ่มฉลับกังวล
ว่า
เบอร์หนึ่งแล้วเพราะว่าความที่เป็นเด็กวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นผมว่าต้องมีการชอบปืนที่แบบถูกกฎหมายแล้วเขาดูจริงจังนะถึงลุคเขาอาจจะดูฮาฮาดู
เป็นกีฬาได้นะเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
เขาอาจจะ มีความอาร์ตในตัว เขาอาจจะเลี้ยงเป็นครูฝึกนกเขาอาจจะชอบทานตะลิงปิง เขาอาจจะเป็นเจ้าของปืนกระบอก ผมขอเลือกเบอร์3
ตั้งนาน
จริง
แกพี่แจ็คไปว่า
เต็ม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 เบอร์หนึ่งอะไรใครไปลูกไปเบอร์3ลูกไป
เอาละครับน้ำ
จากผมว่าดูแล้วถ้าเหมือนที่บอกว่าถ้าวิเคราะห์เป็นตำรวจปืนเนี่ยทำให้เราเขวละ แต่ผมว่าด้วยไกแต่งเป็นสีสันแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้
แต่เมื่อกี้ผมสัมผัสปืนนะผมว่าปืนหนัก
ปืนหนักฮะแต่ผมว่าด้วยช่วงบนของเขาเนี่ยเป็นคนปึกแผ่นที่
เขาไม่ได้ดูแบบ
กำลังจะบอกว่าน้องเขาแขนใหญ่ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบบอกบางทำชอบทำกิจกรรมแบบอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวนี้กีฬานี้ผู้หญิงก็เยอะขึ้นเหมือนมวยอ่ะผู้หญิงไปเล่นเยอะ
พี่ผมจะบอกผู้หญิงนี่ยิงปืนแม่นนะ
สมาธิเขาดีกว่า
ยิงปืนป่ะ
ไม่ยิงค่ะ
ต้องยิง
ต้องยิงเหรอป๊า
เพราะอะไร
ต้องฝึกยิงให้แม่น
ทำไมอ่ะพี่
เมียผมเลยนะผมฝึกให้ยิงปืนให้แม่น
ทำไมอ่ะ
เกิดมันไล่ยิงผมเนี่ยจะยิงขาถ้ายิงไม่แม่นโดนหัวเลยนะ
เดี๋ยวมันไก่ยิง
แล้วโดนหัวต้องเอาให้แม่นเอาให้แม่นยิงขาโดนขาเออยิงขาโดนหัวตาย ไม่มีเมียฝึกยิงปืนป่ะ
ไม่ให้ฝึก
ให้ไปฝึกไว้เอาให้แม่นยิงตรงไหนให้โดนตรงนั้น
ไม่ใช่ยิงขโมยโดนหัวอีก
ยิงขโมยโดน
เก็บปืนไว้ดีกว่า
อันนี้เป็นข้อคิด
ผมเลือกเบอร์2เนี่ยแหละ
เฮ้ย
เดี๋ยวแน่นะ
เบอร์2ชัวร์
มั่นใจไม่ตรงกันแล้วนะครับคุณแจ็คไปเบอร์3คุณน้ำไปเบอร์2แล้วนะครับ
ตะลิงปิงกับปืนเอามาหลอกเบอร์3แน่นอน
อ๋อเหรอ
เอามาหลอกให้ดูโบราณให้ดูเป็นผู้ชายให้ดูสูงวัยหลอกแน่นอนเบอร์3ตัดทิ้งทีนี้ต้องมาดูแล้วตะลิงปิง กับปืน
ค่ะ
เบอร์1เนี่ยยังไม่ได้เลือก แล้วก็เบอร์2ตอนแรกคิดว่าน่าชอบกินของเปรี้ยวๆลังเลมากเลย ตอนนี้นี่ 60% ไปอยู่ที่เบอร์1
นั่นไงไม่เหมือนใครอีกแล้วครับ
เบอร์1
เอาอะไรเบอร์1โอ้โหเลือก
ครบทุกคนแล้ว
ครบเลย3คนมีครบเลยครับ
ต้องมีคนรอดเลือกก่อน
วิเคราะห์มาเลยเป็นจากฉากเลย
ผมอยากจะบอกว่าผมเลือกเบอร์1เพราะเหตุผลเรื่องปืนผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้เบอร์1จะเป็นเจ้าของปืน
ทำไม
ปืน CZ เป็นลูกปืน magazine
ทำไม
มีหลังจากยิงมีการคัดปอก
ทำไม
ปอกจะเข้าไปติดบนหัว
นี่บ้าแล้ว โอ้ยเข้าไปแล้วเอาออกไม่ได้
ไปคิ้วมันกระเด็นไปข้างหน้าข้างใน
ยิงเป็นไงนี่เด็ก
ปอกมันร้อนด้วย
ร้อน ร้อนไม่มีทาง
เบอร์สองเป็นไง
เบอร์สองพี่คิดว่าตะลิงพี่เขาตั้งแต่ตะลิงปิงแล้ว
ไม่ใช่
พี่ว่าไม่น่าใช่พี่ว่าเขาไม่น่าจะแบบยิงปืนเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ CZ พี่ว่าไม่น่า เพราะนั้นผมคิดว่าลักษณะนี้น่าจะเป็นพี่เบอร์สาม
ไปเหมือนแจ็ค
กินตะลิงปิงเสร็จแล้วยิง
เก็บฟันเก็บฟันเอาแล้วใส่มือ เก็บฟัน นก
ตั้ง
นี่ ครบเลย
ตกลงเบอร์สาม
เบอร์สาม
ไปเด็ก
จัดไปน้อง
ตอนนี้นะครับเบอร์สามมีคนเลือกสองท่านเอาล่ะน้องพลอย
น้องพลอย
ต้องมีคนถูกอ่ะ
หนูเห็นตรงที่ปืนมันมีสีแดงอ่ะแล้วพี่คนที่เบอร์สามเขาใส่เสื้อสีแดงเขาอาจจะชอบสีแดง
ตรงไหน
เรามองข้ามไปไง
โอ้มันคิดเอามารวมกันได้ไงวะ
ไม่แต่ว่าตอนเมื่อกี้ที่พี่ดูปืนกันอ่ะแล้วพี่เบอร์หนึ่งอ่ะเขามองปืนแบบห่วงมากเลยแบบมองแบบ
จริงป่ะ
มองอย่างเงี้ยจริงหนูสังเกตไงก็เมื่อกี้หนูมอง
หรือเขาไม่รู้ว่า
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้ว่านี่คืออะไรป่ะใช่ ใช่ธรรมดาเขาไม่ได้ใช้หอกรุ่นนี้ไม่ได้ใช้หอก
ใช้อะไร
ถ้าผมตรงนี้ลูกดอกเท่านั้น
ไม่ได้ ลูกจองแดงหน่อย
จองแดง
อาบยาพิษ
ถ้าใช่ขึ้นมาแล้ว วิจารณ์ไว้เต็มแม็กเลย
พี่ต้องมั่นใจเว้ยพี่
วิจารณ์ไว้แต่ข้อแรกเลย
พี่ต้องมั่นใจ
ที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นซะด้วย
นั่นเลย
อ่ะพลอยคนสุดท้ายแล้ว
พลอยเลือกเบอร์หนึ่ง
เฮ้ย
น้องพลอย ต้องงี้
ทำไมอ่ะทำไม
ก็ดูแปลกๆแต่ชอบกินตะลิงปิงก็แปลกใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
และน้องพลอยก็เลือก
เบอร์หนึ่งค่ะ
ตอนนี้เบอร์หนึ่งมีสองคนนะฮะเบอร์สามมีสองคนคุณน้ำคุณเหงาไหมเนี่ยเบอร์สองคนเดียว
เต็ม
เต็ม
เค้กทุกก้อนจะประดังอยู่ตรงหน้าคุณ
ไม่ มันมีเกิดมันออกเบอร์สองขึ้นมา
อย่าไปคิดอย่างนั้นสิ
ตายหมด
เราต้องมั่นใจสิ
เฉลยครับ คุณน้ำคนแรก
เฮ้ย
เบอร์สองถ้าออกมาเป็นน้ำตายสี่
ตายหมดอ่ะ
ถ้าออกมาไม่ใช่ไปต่อ
ผมตายคนเดียวไปก่อน
ตายคนเดียว และหมายเลขสองคุณเป็นครูฝึกนกชอบกินตะลิงปลิงและเป็นเจ้าของปืนสั้นกระบอกนั้น
เสร็จไล่น้ำ
จริงหรือสับขาหลอกครับ ตายหมดหรือน้ำอยู่ หรือน้ำไปคนเดียว ตอบ